วันนี้คือฝนตกแบบ ชุ่มฉ่ำมากทุกคนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะแล้ววันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะต้องทำงานอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้ว แต่คืนนี้เราจะไปตี้กันจ้ะ เฮียมีบอลทีไรเนี่ย กูลำบากตลอด วันนี้เกิดแต่กับฉัน เลิกงานเช้าวันนี้นะคะ เรามีนัดดินเนอร์กับเพื่อนนะคะทุกคน Oh my god
ถ่ายถ่ายถ่ายมึงถ่าย
นี่ค่ะต้นเหตุค่ะ นี่ค่ะต้นเหตุที่ฉัน โอ้โห
สาย โอ้โหอย่างกับแบบเด็กช่างยกพวกมาตี
เออ ดูดิ แล้วดูดิ
เออแล้วถือไม้ถืออะไรอ่ะ
เฮีย รถตำปาด
Cancel ใช่ไหม ไม่
ใช่ มันปิดถนนไงดูสิเธอ
เธอเราจะทำยังไงวะเนี่ย
อ๋อ นี่มันมันกำลังเดินไปสนามบอลกันเธอ ใช่ มันกำลังเดินไปสนามบอลกัน
เราต้องรอมันไปใช่ไหมเราถึงจะไปได้
ป๊าดใช่ใช่ โอ้ นี่อย่างนี้จริงๆเธอ
ไอ้เหี้ยคนอย่างกับฝูงเนาะ
หรือว่าเราจะไปรถทรัมป์เธอ
เราจะไปรถเมล์
รถเมล์ตรงนั้นมันมาสองทุ่มกว่า แต่ถ้ารถทรัมป์ตรงนู้นน่ะ เนี่ยหมดแล้วเธอแบบ
มันมา
ทุกวันเสาร์ถ้ามีบอลอย่างนี้ตลอด มันเกิดแต่กับฉันจริงๆนะคะ กว่าจะถึงร้านอาหารนะคะ พี่หลีกับเพื่อนสามคนก็เลทกันไปเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเตะบอล แล้วพอเวลามีเตะบอลทีไรนะคะตำรวจปิดถนนนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอลเพราะเขามาทีกันคือเป็นขโยงเลยค่ะทุกคน เนาะนี่นะคะรถก็ติดกันไปเลยจ้านี่นะคะพี่หลีก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เป็นสเต็กเฮาส์เนาะก็คือเพื่อนมารอแล้วกินแบบว่าสลัดรอเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรามาถึงนะคะเขาก็จะให้เรานะคะลงไปด้านล่างนะคะเขาก็จะมีคนที่แนะนำเนื้อให้นะคะแล้วก็จะให้เราเลือกเอาเลยนะคะว่าเราจะเอาเนื้ออะไรแล้วก็จดใส่กระดาษนะคะทุกคนนี่เนื้อแบบอื้อหือ
Is here the Black Angus Luma ribeye. It's a rib, uh, U S ribeye that gets dry aged with a noble fungus. Through the dry aging, you will have a nutty flavor in front of your mouth. Through the noble fungus, you will uh, taste in the back of your mouth a slight touch of um, cheese, like a cheesy note.
ตอนนี้สาวๆกำลังเลือกเนื้อกันอยู่นะคะ
two hundred or?
Yeah, maximum is two hundred.
Maximum is two hundred. Okay, then maybe.
<laughs>
พันสี่ร้อยกรัมเลย
This is two hundred forty or two hundred twenty.
หลังจากที่เราเลือกเนื้อกันเสร็จแล้วเนาะเราก็จะกลับขึ้นไปบนโต๊ะอาหารนะคะแล้วเราก็จะมีพนักงานเสิร์ฟนะคะมาถามว่าจะเอาเป็นอาหารเครื่องอ่า side dish อะไรก็คือกินเป็นเครื่องเคียงอะเนาะเฟรนช์ฟรายอะไรก็ว่าไปนะคะพวก side dish ต่างๆนะคะพวกอาหารกินคู่กับอ่าสเต็กนะคะก็จะมีทั้งเฟรนช์ฟรายผักโขมนู่นนี่นั่นผักสลัดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะคะนี่นะคะในระหว่างที่เรารอสาวๆอีกกลุ่มนะคะกำลังถ่ายรูปถ่ายอะไรกันวันนี้เราก็จะมากินนี่ค่ะทุกคนนี่วอดก้าเทราดกระดูกวัว <laughs> นี่นะคะมันเป็นแบบไขกระดูกวัวเนาะที่เขากินไปแล้วเสร็จแล้วนะคะโรยเกลือนิดนึงนะคะจากนั้นก็เทวอดก้าราดลงไปเลยค่ะสิ่งที่จะต้องทำอย่างเดียวก็คืออ้าปากรอรับนะคะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยมันมันดีเว้ยมันเปิดประสบการณ์มากเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้นะคะซึ่งเพื่อนนะคะเขามากินบ่อยเนาะแล้วเขาก็แนะนำนะแบบเออลองดูสิแบบนี้นะคือมันเลิศนะคะนี่มาดูตาพี่ลิกันบ้างค่ะทุกคน
Thank you ค่ะ
Ready?
อร่อยไหม
You look like Mexican. With your hat and
She look like Latina.
yeah, Mexican Latina or not?
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในร้านอาหารโอ๊ยปวดหัว Cheers กันไหมคะสาวๆ
Cheers ค่ะ
Cheers ค่ะ
ฉันวอดก้าเพียวนะ คะ
Thank you for everyone นะคะ Thank you Thank you Thank you
Thank you
<laughs> เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่เราถ่ายรูปกันนิดหน่อยกับสาวๆเนาะก็จะมีผู้ชายโต๊ะข้างๆเรานะคะเขาแบบพูดแบบชัดมากเลยเราชี้มาทางโต๊ะเราบอกว่าเขาไม่ชอบ Asian people นะคะมันก็แบบว่าของขึ้นกันนิดนึงอะเดี๋ยวพักไปก่อนเดี๋ยวนี่มาดูอาหารเป็น side dish ของเรานะคะนี่ก็จะมี truffle fry นะคะหัวอะไรอะจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นเหมือนผักชีอะผักชีลาวบ้านเราที่มันจะหัว ใหญ่ๆ
Here a little bit more meat.
นะคะแล้วนี่เนื้อก็มาแล้วจ้ะทุกคน
เขาวางอย่างนี้เลยแล้วเรารู้ไหมอันไหนของใคร
ของ ของฉันเป็น black out
So, okay, then.
อ่ะเขาจะบอก
หมูของเธออยู่นู่น
อ่า
Here, this one um, is, these are, these two are the pork.
อ่ะ
โอเค
So I think it's for you, these two.
yeah
Then here it's all the skirt.
อืม
Here is the teres major, the fillet like. This is the Luma ribeye, and then we have the Bisou strip loin.
โอเคกินอาหารกันไปแล้วกลับมาที่ผู้ชายคนนี้ต่อค่ะนางก็จ่ายบิลอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่านางจ่ายหรือผู้หญิงจ่ายเพราะว่าหลังจากที่นางพูดคำนั้นว่านางไม่ชอบคนเอเชียแล้วนะคะอ่าผู้หญิงก็บอกว่าเธอไม่ควรไปยุ่งกับเขาเธอควรจะขอบคุณฉันสำหรับดินเนอร์งั้นก็แสดงว่าผู้หญิงเป็นคนจ่าย
เลียว
ส้มกวัด นิสัย อ่าวันนี้ก็จะพากเว้นข้ามช่วงข้ามตอนกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้พลาดช่วงเวลาสำคัญบางทีร้องเพลง birthday อะไรกันอย่างเงี้ยเนาะพอกินเสร็จนะคะนี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเป็นรัมเป็นอะไรก็แล้วแต่มาให้เราลองนะคะ เพราะว่าเราสั่งเป็น dessert wine มา แล้วก็คนเสิร์ฟนะคะ ก็ลองเอาอีกตัวหนึ่งมาให้เราชิมนะคะ ก็คือเป็นอ่าเป็นรัมนะคะที่สกัดแล้วก็ผ่านของอ่ามะพร้าวจะบอกว่ามันได้ทั้งกลิ่นรัมกลิ่นมะพร้าวคือหอมมาก กินเสร็จนะคะ เราเช็คบิลเธอรู้ไหมว่าฉันเจออะไร ฉันเจอผู้ชายคนที่บอกว่าไม่ชอบผู้หญิงเอเชียจ้าตอนนี้นะคะนางแบบว่าโดนตำรวจคุมตัวเพราะว่านางเมามากค่ะ แล้วแฟนสาวของนางก็ยืนอยู่แขนอ่อนแรงทำโทรศัพท์นู่นนี่นั่นร่วงนะคะทุกคนเนาะนี่นะคะ เพื่อนฉันก็เดินไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วก็แบบว่าปลอบใจนางอะไรอย่างนี้เนาะแต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังนั่งกองอยู่กับพื้น แล้วก็มีเชฟโรงแรมนะคะ มายืนให้ปากคำด้วยตำรวจก็คุมตัวผู้ชายคนนั้นอยู่อีดอกหน้าอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนแหมมาแบบฉันเกลียดคนเอเชีย แล้วดูสภาพนางค่ะทุกคนคือแบบว่าสะใจมากเธอ แล้วดูเพื่อนฉันหลังจากที่นางกลับมาดูสิ แต่ละคนคือมีความสุขมากเธอกรรมใดใครก่อกรรมนั้นใครรับของแท้เลยจ้าคืนนี้สาวๆคือแบบว่า happy แล้วนะจ๊ะหลังจากได้แบบเห็นผู้ชายคนนั้นนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะเล่าให้ใครฟังใครเขาจะไปเชื่อเธอ มันบ้าบอมากคืนนี้ สงสัยนางไปแสดงอิทธิฤทธิ์ในบาร์ร้านอาหารของโรงแรมนะคะ ก็เลยต้องโดนแบบตำรวจคุมตัวแบบนี้อะไปค่ะ ไปเที่ยวต่อคืนนี้นะคะ หลังจากที่ออกจากร้านอาหารนะคะ เราก็ไปคลับคลับหนึ่งซึ่งตอนที่เราไป เราเข้าเป็นคนกลุ่มแรกด้วยมั้งเออ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ ยังโล่งอยู่จ้ะทุกคนนี่ แต่สักพักนะคะ จะบอกว่ามีแต่เด็กๆค่ะเธอมันเป็นครั้งแรก เพลงก็จะเป็นแบบสไตล์ อาร์ แอนด์ บี แล้วก็เป็นแบบฮิปฮอปอ่าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ดึกๆมานะคะ จะบอกว่าคนเริ่มเยอะนะคะ ซึ่งเพลงสนุกนะ แต่ว่ามันเด็กเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่แนวพี่หลีอ่ะ ส่วนพี่หลีกับพี่ฝุ่นนะคะ ก็ขยันเติมจ้ะ เดี๋ยวเดินหน้าบาร์ยกช็อตยกแก้วค่ะทุกคน นี่นะคะ พอเริ่มดึกแล้วนะคะ คนก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่แน่นมาก ทุกคนพอเราออกจากคลับใช่ไหมเราจะไปต่ออีกที่หนึ่งแล้วเราต้องเดิน เพื่อนฉันไม่ได้เมานะเธอแต่ว่าใส่รองเท้าบูทแล้วมันเจ็บเท้า ก็เลยต้องถอดรองเท้ากันแบบนี้เลยจ้า ถอดเสร็จพอเข้ามาจะถึงอีกร้านหนึ่งนะคะ ถอดแล้วเราก็ต้องใส่ค่ะ ใส่ยังไงนั่งลงไปกองกับพื้นแล้วก็นี่นะคะทำการใส่รองเท้ากันแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าร้านสวยๆ ทุกคนลืมภาพที่นางถอดบูทแล้วก็ใส่บูทไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้นางเต้นมันอยู่คนเดียวแล้วค่ะตอนนี้ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายตัวเองเลยนะคะ พี่หลิถ่ายแต่เพื่อนจ้านี่อะเพื่อนสวยก็โชว์เพื่อนหน่อยนะคะ เออ เต้นไปเออ นี่อ่ะอ่ะคนนั้นเต้นแล้วอ่ะคนนี้บ้าง เออ โอเคอ่ะสายดากค่ะเพื่อนเออสายสายกระดกอ่ะอ่ะเออ นั่นแหละ <laughs> เพื่อนก็อยากเจอเที่ยวก็อยากเที่ยวแต่ช่วงนี้พวกพี่หลิอ่าทำงานกับร้านใหม่นะคะ ก็เลยจะเหนื่อยกันนิดนึง บอกเลยค่ะ ไม่เมาค่ะทุกคนไม่เมาจริงๆนะ เออ นี่แค่สนุกสนานกับเพื่อนฝูงแค่นั้นเองนะคะ เป็นการแบบไปกินสเต็กแล้วก็แต่งธีมคาวบอยนะคะ เออ ธีมคาวบอยมันมาจากไหนเพราะมาจากเพราะว่าเราไปกินเนื้อวัว เออ เราก็อยากเป็นคาวบอย เออ มันที่มาของธีมของพวกเราในวันนี้นะคะ นี่แหละ เธอ ฉันจะบอกว่าฉันเมาไฟค่ะทุกคนแบบเพื่อนๆดูไฟสิแบบว่ามันสาดมาที่หน้าเราที่ตาเราคือแบบลืมตาแทบไม่ได้อะต้องนั่งเอามือปิดตาไว้อะคือแบบสงสารตัวเองมากเลย <laughs> สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนอีกคนนึงก็จะไปพักร้อนหนึ่งอาทิตย์ อีกคนนึงก็จะกลับไทยไปเป็นเดือนนะคะ แล้วกว่าเราจะได้เจอกันอีกทีก็อีกรวมตัวกันได้จริงๆก็แบบเป็นเดือนสองเดือนนะคะ ถึงจะได้เจอกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนคืนนี้ก็สนุกสนานกันมากค่ะ ดินเนอร์กันแล้วก็ปาร์ตี้กันตามสไตล์สาวๆในzürichนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งทำงานด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะ อย่าให้ใครมากำหนดชีวิตตัวเองนะคะ เราต้องกำหนดชีวิตเราค่ะทุกคนทำงานอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเที่ยวด้วยนะคะอ่านี่พี่ฝุ่นของเรา เมื่อกี้อยู่ในคลับใส่รองเท้า ตอนนี้ถอดรองเท้าแล้วค่ะ เออดูแม่นางสองคนนั้นนั่งมองกันแบบ เอ๊ะ พวกอีชะนีนี้มันทำอะไร เออไม่ต้องงงนะคะ เจ็บเท้าค่ะอาถอดเสร็จแล้วก็เดินค่ะ กลับไปขึ้นรถกลับบ้านสำหรับคืนนี้ของสาวๆนะคะ ก็ถือว่าจบลงได้สวยนะคะ ทุกคนไม่มีใครเมาเละจากที่ตอนแรกเจอเรื่องคิดเครียดที่แบบว่า เจอผู้ชายแบบปากหอยนะคะ ปากปูนะคะ ตอนสุดท้ายเราก็แฮปปี้จ้า
วันนี้เป็นวันที่ไม่เมานะทุกคนแบบงงตัวเองมากเลยอ่ะอ๋อต่างหูฉันหลุดปะเนี่ย เออหลุดจริงๆด้วย ไปนอนแล้วนะคะ